สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีอีกรอบนะคะชีวิตติดห้องพี่น้องไปไสบ่ได้ ชีวิตติดห้องไปไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่แบบนี้เนี่ย อยู่แบบนี้กินแบบนี้เหรอพี่น้อง ที่บนกินเนี่ย ไปปั่นกินข้าวกับปลาน้อยหนึ่งเรามันไม่อร่อย <laughs> มันเย็นไม่ได้เอาไปเวฟพี่น้องไม่ได้ไปเวฟ การไปของน้องบัว ที่บนก็จะกินตัวนี้ แซ่บๆพี่น้อง กินอ่าอันนี้เราก็จะกิน ยา นั่งกินส้มเขียวหวานหมดเป็น เกือบกิโลเลยที่น้องบัวมาให้ น้องบัวให้น้องบัวซื้อมาให้ ด้านนอกมื้อนี้นะ เดี๋ยวจะหันกล้องมาเดี๋ยวปะ กลับกล้องดีกว่าเนาะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศรอบนอกนะคะด้านนี้เด้อ ด้านนี้นะ นะคะตั้งกล้องออก ลมบักยางแห้งพี่น้อง ลมบักยางแห้ง อันนี้เป็นด้านนอกของ อันนี้เป็นเขาเห็นบ่อัน ยอดที่มันเป็นแหลมๆเนี่ยเป็น สังเกตได้บ่พี่น้อง เป็นเขาเอ่อนั่นเห็นบ่ขาวๆนั่น วัดดอยเทพนิมิตนะคะเป็นเจดีย์ยอดเจดีย์นั่นเห็นบ่พี่น้องที่บนซูมมาให้เบิ่งไกลๆ อันนั้นคือยอดเจดีย์ของวัดดอยเทพนิมิต วันนี้วันโกน เย็นนี้น้องบัวจะไปที่ตลาดกระทู้นะคะจะไปหาซื้อผัก ไปหาซื้อผักมาจัดแบบสำรับเคียงเคียง เอาน้ำพริกปลาทูแมงดาของยีบนแล้วก็ปลาร้าบองผัดสุก จับเป็นสำรับนะคะจะจัดเป็นสำรับไปถวายพระนะคะ ให้น้องบัวจัดการยายบนไปก็ได้ให้น้องบัวจัดการ นะคะอันนี้เป็น ทาง จาก จากหน้าวัด นวัดนานาวัดสุวรรณคีรีนะคะหน้าวัดสุวรรณคีรี ก็จะไป ไปด้านทางนั้นก็จะเป็นเข้าไปซอยสายน้ำเย็นไปแม่สายน้ำเย็นไปแมคโคนาไนนะคะไปแมคโคนาไนแล้วก็ทะลุออกไปเขาห้าสิบปีนะคะถนนห้าสิบปีพุ่นละ ไทยเบื้องในซ้ำนี่พี่น้องเพราะว่ามันติดอันนี้แล้วติดหลังคา อันนี้เป็นบรรยากาศด้านนอกเมื่อนี้ลมดีดีพี่น้องหลังจากที่ฝนตกเนาะฝนตก คืนวานนี่ เมื่อคืนนี่บ่ตกแต่กับก็มีลมดีโอเคลมเย็นดีมาก ฝนตกแห้งแห้งเมื่อนั้น มันสัดเข้ามาทางประตูทางหน้าต่างนี่เสียงอันปะทะกับ กระจกหน้าต่างดังปุกปิกปุกปิกเออสนั่นหวั่นไหวเลยเมื่อนั้นพี่น้อง นี่แหละเป็นภูเขา มันก็เหลียวเห็นภูเขาล้อมรอบเนาะ อ่ะ ไปใส่บ่ได้กับเบิ่งไปอยู่ในห้องนี่แล้วอีบนก็ได้ ไปใส่บ่ได้ก็อยู่แต่ในห้อง น้องบัวว่าพี่บนไม่ต้องไปไหนเลย อยากกินอะไรก็บอกบัวโทรบอกบัวเดี๋ยวบัวซื้อมาให้ คลิปเมื่อกี้ คลิปเมื่อกี้ที่ยายบนบอกไปเนาะ เราเรื่องว่า <laughs> กิ๊กเก่าพญเตอร์สิมาพี่น้อง ลูกก็ว่าเฮ็ดไปโหลดยาย เขาสวดก็แห้งละสันแมน สวดก็ดีสี่ไผก็ได้ พี่น้อง ความสุขอะไรจะเป็นความสุขของเราก็ทำไปมันมันก็บ่ได้เป็นความสุขด้วยพี่น้องถ้าไปเทคแค่เขาแบบนั้นมันเป็นงานนะมันไม่ใช่ความสุขมันเป็นความสุขมันไม่ได้อิสระอืม แต่ถ้าเขาคิดว่ามันเป็นงาน คิดว่าเราไปทำ หน้าที่ดูแลเขาเราก็ได้สิ่งตอบแทนนะคะทุกคน เราก็ดีอยู่ดอก ไม่ใช่เตอ ถ้าดีกับเรา ซื่อสัตย์กับเรา เราดี ผู้หญิงทุกคนที่มาอยู่นำเราน่ะ จะไม่ซื่อสัตย์กับแก เห็นเวลาแกเมาเวลาแกกินเหล้ากินหยังสี่แบบแบบ ไม่ห้าม ปล่อยให้เรากินเมาหรอกอะ เรานอนหลับก็หลักเอาเงินหลักเอาอย่างเราสิพี่น้อง เราโดนกระเทย เราออกกระเทยแล้วแล้วแต่กี้เราชอบอัน กระเทยเนาะ เลดี้บอย เขามาอยู่น้ำ มันนี่พาเรากินพาเราดื่มแบบเมาบ่รู้เรื่องรู้เล่า ตอนนี้ให้เราพาพากันไปกด ไปกด เอ ที เอ็ม ไปกดเงินย้ำเรากดเงินสิกระจอบ จอบจำจำรหัสเรา มันนี่พอเราเมาหลักเอา เอ ที เอ็ม เราไปกดเอาเงินเบิด ยังมาเศร้า บ่เห็นเขา เขาหนีเขาได้เงินแล้วเขาหนี อันนี้เอา เอ ที เอ็ม ไปกดบ่มีเงินจักบาท โทรไปหาลูก ลูกโอนเงินเขาให้ไหม หลายเทื่อแล้วเพราะนี่หลายประวัติเราเนี่ยประวัติเราในการ ที่โดนผู้หญิง เอาเงินเอาอย่างไงดูแต่ว่ายายบุญไปอยู่น้ำน่ะ นี่แต่ยายบุญมันเป็นคนให้กระเป๋าเงินเรา กระเป๋าอัน พาสปอร์ตวีซ่าแล้วกับกระเป๋าเงินเราน่ะแม่นยายบุญเป็นคนไพ่ ไปนั่งดื่มนั่งดิ่งมันใด เวลาเช็คเช็คอัน เช็คบิลยายบุญเป็นคนจ่าย คันเมาเหรอยายบุญสิซีบอกว่าอยู่พอแล้ว อืมอยู่พอแล้วเดี๋ยวเขาเมาเดี๋ยวเมาเหรออยู่กลับบ้านไม่ได้ฉันมาเอาอยู่กลับเด้แล้วฉีดยา หลายคนบอกว่าไปโลยายไปโลยาย ถือว่าเป็นงานถือว่าได้ลันลาถือว่าได้เที่ยวอยู่ต่อเลยอยู่ดอก <laughs> ก็บ่รู้คือกันนะแต่ยังไม่ confirm นะพี่น้องยังไม่ confirm นะว่าแกจะมา วันที่เท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้คือเขาบอกกันคือเขาคุยกันกับพวกเพื่อนๆเกเนาะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะถามมันฟีดอีกเดี๋ยวจะถามมันฟีดเบิ่งว่าแกจะมาจริงไหมเพราะว่าเขาคุยโทรกันเขาโทรคุยกันตลอดเวลา อันมันฟีดกับพะเยนกูตื่น แต่ก็ยังว่าแหละเนาะ มาย้ำไหน ถ้าเฮาถ้าเฮาสะดวกถ้าเฮาว่างถ้าเฮาโสดเฮาก็มา take care เราได้ แต่ว่าถ้าเฮา มีที่ไปมีที่เลือกที่ใหม่กว่าดีกว่ามันโอเคกว่าเฮาก็ไปแม่นบ่พี่น้องเพราะว่า กับพญเตอร์นี่ไม่ได้คุยเรื่องเพน แบบว่า มีแผนจดทะเบียนแต่งงแต่งนะไม่ไม่ได้คุยฮอดปานนั้นจักเทื่อพี่น้องไม่ได้คุยปานนั้นจักเทื่อขนาดเป็นผู้ชายคนแรก ก็รู้อยู่ว่าเรามีเมีย อืมรู้อยู่ว่าเรามีเมียมีลูกมีเต้า มีครอบครัวแต่ว่าเรากับเมียก็คือ เมียเราป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ก็สามารถอยู่กับเราได้ แล้วก็ ลูกเต้าเราหลานนี่ยังเขาก็คือตกลงกันเอาแม่ไปไว้อันสถานนั่นยังก่อน ดูแลผู้ป่วยนะพี่น้องเสียเงินเอาเด้ ปกติแล้วถ้าไม่มีตังค์ถ้าไม่รวยจริงอ่ะไม่ได้นะทุกคนมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เยอะมากบัดนี้เราอายุหลายแล้วเขาก็รัฐบาลเขาก็ดูแลนู่นนี่นั่นใช่ไหม นั่นแหละ ต้องว่าสิบกว่าปีจังค่อยตายหัวก็ตายบางใดๆนี่หนึ่งเมียเล่านะ แต่ว่าพะเยนี่นะมาเที่ยวไทย ปีละสองครั้งคิดเบิ่งโลดพี่น้องว่าปีละสองครั้งนี่ถ้าบ่มีเงินสิมาได้บ่ปีละสองครั้งมากินบัดนี้โอ้ยเมาแบบเลี้ยงดื่มเลี้ยงดิ่ง เลี้ยงเลี้ยงดื่มเขาให้ เลี้ยงไปทั่วทีปนะแม่ อืม ใส่เงินแบบ ฟุ่มเฟือยแห้ง แต่เดี๋ยวนี้ ลูกชายเรา ลูกสาวกับลูกชายเราเซฟเงินแล้วเพราะว่าพอมาหนึ่งแกป่วย ก็ คนที่ไปเบิ่งเขากับบ่เบิ่งให้คือเก่าก็ต้องยากยากยากอันยากหมู่เราคือเก่าหมู่ฝรั่งนำกัน เขาก็เลยเซฟเงินให้ เขากำหนดให้เลยว่าให้ใส่มือละเท่านั้นเท่านี้ ถ้าบ่เฮ็ดตามเขาเขาจะบ่ให้มา บัดนี้เราอ่ะเราหาอยากมาแห้งพ่อใหญ่น่ะ อยากมาหลาย พี่น้องพ่อใหญ่ พระเอกข่อย ส่งขอความมาลิงปองเปงปงปองมาแล้ว สิโทรมาตื่นแล้ว อืมกินกาแฟนู่นนี่นั่นแล้ว สิโทรหาคุณก่อนสิพาพี่ชายไป ไปไข่คีโม่สันเอาเดี๋ยวบนบอกกับรักคุณนะพี่น้องเด้อ